เทคนิคในเวิร์กช็อปนี้จะเป็นการสร้างข้อความตุ๊กตาขนนุ่มนิ่ม โดยตัวอย่างที่เราเห็นจะเป็นตัวอย่างไฟล์สำเร็จที่เราได้ใส่ขนให้ข้อความดูนุ่มนิ่มเหมือนตุ๊กตา เราจะย่อหน้าต่างไฟล์งานลง จากนั้นให้สร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่ โดยให้กำหนดขนาดตามที่ต้องการ แล้วเลือกใส่สีให้พื้นหลัง ในตัวอย่างนี้เราเลือกสี Foreground ให้เป็นสีเลือดหมู จากนั้นคลิกที่เครื่องมือ Paint Bucket Tool แล้วใส่สีให้กับพื้นหลังตามที่ต้องการ เมื่อได้สีพื้นหลังแล้วให้คลิกที่เครื่องมือ Type Tool ให้กำหนดรูปแบบขนาดและสีให้กับข้อความที่ต้องการ ในตัวอย่างเรากำหนดเป็นสีขาว แล้วพิมพ์ข้อความลงไป เราจะพิมพ์ข้อความว่า Teddy จากนั้นให้กดปุ่ม Ctrl บนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วคลิกที่เลเยอร์ข้อความ จะปรากฏเส้นประล้อมรอบข้อความ ให้คลิกที่เมนู Layer New Layer ให้ตั้งชื่อเลเยอร์ว่า Fur ให้คลิกที่เครื่องมือ Brush Tool แล้วเลือกรูปแบบ Brush เป็นแบบ Dune Glass ขนาด หนึ่งร้อยสิบสอง ให้เลือกสีเป็นสีส้มและสีขาว จากนั้นคลิกระบายลงบนเลเยอร์ Fur ให้เต็มช่องของข้อความ เมื่อเต็มช่องข้อความแล้วให้คลิกที่เมนู Select เลือก Deselect เพื่อเอาเส้นประออก ให้คลิกที่เครื่องมือ Zoom Tool เพื่อขยายข้อความให้เห็นชัดขึ้น จากนั้นให้คลิกที่เครื่องมือ Brush Tool แล้วลดขนาดของขนแปรงลง แล้วระบายให้รอบๆข้อความให้ดูเหมือนข้อความมีขน จากนั้นระบายไปเรื่อยๆ จนครบทั้งข้อความก็จะได้ข้อความที่มีลักษณะคล้ายกับตุ๊กตาที่มีขนนุ่มนิ่ม